สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำแรนดอมกันนะคะ ว่าด้วยบุญกุศลที่คุณทำมาตั้งแต่อดีตชาติหรือปัจจุบันนี้ มันจะส่งผลอย่างไรกับชีวิตของคุณบ้าง ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ Higher Self ของ ของเรานะคะ ที่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือ สื่อสารออกมาผ่านพี่ไพ่ขลังนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ แต่ก่อนอื่นขอย้ำเช่นเคยนะคะ ว่าเป็นคลิปแรนดอมไม่สามารถที่จะตรงกับทุกท่านได้นะคะ ถ้า vibration เราตรงกันอาจจะตรงทั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงหมดเลย ตรงบางส่วน หรือว่าไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ บางครั้งหรือท่านใดฟังแล้วไม่เข้าใจ รู้สึกว่ามันคืออะไรอึดอัดก็เลื่อนผ่านได้ แต่ถ้าพลังงานเราตรงกันบุญสัมพันธ์เรามีต่อกัน ถึงวาระหรือถึงวาระที่คุณจะเข้าใจ ถึงวาระที่คุณควรจะรู้ คุณก็จะ ได้รับพลังงานนั้นนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ของเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ช่วยเปิดทาง ไม่ก้าวล่วงนะคะ ปึ๊บ ออกมาแล้วค่ะหนึ่ง เรามาดูกัน โอ้ ว่าด้วยบุญกุศลที่เพื่อนๆทำมานะคะ ต่อไปนี้ชีวิตของเพื่อนๆจะเป็นอย่างไร ดูก่อนนะคะว่าติดไหม โอเค ด้วยบุญกุศลนะคะ และสิ่งที่เพื่อนๆทำไม่ว่าอดีตชาติหรือปัจจุบันชาตินะคะ จะส่งผลอย่างไร ต่อเพื่อนๆนะคะ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูครูบาอาจารย์ ออกมาสื่อสารผ่านพี่ไพ่นะคะ ว้าว ด้วยบุญกุศลที่เพื่อนๆทำในอดีตชาติปัจจุบันชาตินะคะ ต่อไปชีวิตของเพื่อนๆจะเป็นอย่างไร อ๋อ เป็นไพ่ใบพิเศษ จากพลังงานที่ของพี่ไพ่ออกที่ออกมาของผ่านไพ่ขลังนะ ทุกๆครั้งที่ใช้ไพ่ขลังหรือไพ่ยานโลก ผู้อ่านจะรู้สึกว่า ใจมัน มันจะสั่นแล้วก็แบบ จับทุกครั้งก็จะรู้สึกทุกครั้งขนลุกทุกครั้งนะคะ เพราะว่าพลังงานของของไพ่ขลังกับพี่ไพ่ยานโลกน่ะ แรงมากๆจริงๆ แล้วเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ต่อจากด้วยบุญกุศลของเพื่อนๆนะคะ ที่ทำมาไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติหรือปัจจุบันชาติ เพราะว่าพลังงานที่ดึงดูดเข้ามาเนี่ยในฟังในคลิปแรนดอมเนี้ยผู้อ่านเชื่อว่า เป็นพลังงานเดียวกัน เราจะเป็นผู้ที่ปฏิบัติ เป็นผู้ที่มีศีลมีธรรม อยู่ในศีลในธรรม นะคะ แล้วทุกท่านก็จะ อาจจะมีการอะไปวัดทำบุญทำสมาธิ สวดมนต์อยู่กับบ้าน คือทำทุกอย่างด้วยด้วยความระมัดระวังไม่เบียดเบียนใครไม่สร้างวารกรรมกับใคร คือด้วยพลังที่ที่ด้วยไพ่ที่ออกมาเนี่ย มันคือเขาบ่งบอกชัดมาก ใบแรกเลยคือพระแม่พระโพธิสัตว์กวนอิม ใบที่ ใบนี้ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ออกมาบอกว่า ท่านน่ะอยู่กับคุณนะ และต่อไปชีวิตนี้ของคุณน่ะ อะไรที่ที่เคยขอพรที่เคยปรารถนาคุณจะสมหวัง ไม่ว่าแล้วหน้าที่การงานคุณน่ะก็จะดีขึ้น มีพลังอำนาจในตัวเองมากขึ้น เพราะว่าสิ่งเหล่านี้มันจะแผ่ออกมา เพราะว่าด้วยแรงบุญแรงกุศลที่คุณทำอ่ะ มันจะทำให้ออร่าของคุณที่ออกมา คุณจะสังเกตได้ว่าตัวตนพลังงานตัวตนคุณเปลี่ยน หรือว่าไปที่ไหนทำอะไร ก็จะผู้คนรอบข้างอ่ะจะให้ความเคารพความยำเกรงของคุณ อำนาจที่ออกมาจากข้างในมันเป็น power มันเป็น energy เป็นพลังงาน แต่ไม่ใช่เป็นอำนาจที่ เอาเอาเอาตำแหน่งที่สูง เอาจุดที่อยู่สูงกว่ามากดดันคนอื่นไม่ใช่ เพราะอำนาจนี้เป็นความเป็นคิง มีพละมี เป็นผู้ที่ ด้วยบุญกุศลน่ะ พลังของคุณน่ะเป็นพลังบุญที่จะผลักดันให้คุณเป็นผู้ที่มีอำนาจ มีวาสนาที่ดี พระราหูก็ท่านก็ออกมายืนยัน ต่อไปชีวิตคุณน่ะ จะไปไม่มีสิ่งใดสิ่งร้าย สิ่งที่ร้ายๆจะเข้ามากล้ำกลายได้เลย เพราะว่าท่านจะปกป้องมีทั้งเจ้าแม่พระแม่กวนอิม พระโพธิสัตว์กวนอิม มีทั้งพระราหู นะคะ แล้วด้วยแรงบุญแรงกุศลของเพื่อนๆน่ะ ต่อไปชีวิตข้างหน้ามันจะก้าวสู่คำว่าสมบูรณ์ เพราะว่ากว่าที่คุณจะด้วยคุณผ่านมาหลายๆอย่าง ทำให้คุณน่ะมีความรักตัวเองเข้าใจ แล้วก็เป็นผู้ที่อยู่ในศีลในธรรม ยึดมั่นในคุณความดี เพราะว่าเราเราคุยกันว่าด้วยแรงบุญแรงกุศล แสดงว่าสิ่งคุณน่ะ เป็นคนที่ถูกดึงดูดเข้ามา ผู้อ่านเชื่อมั่นว่าเป็นคนดีทุกๆคน เป็นคนที่ดีมีศีลมีธรรมแน่นอน เพราะฉะนั้น ชีวิตต่อไปข้างหน้าของคุณน่ะ มันจะเป็น ชีวิตที่สมบูรณ์ เหมือน เหมือนเป็นบัวดุจดังบัวที่พ้นน้ำอ่ะ ฉ- ฉลาดรู้แล้วเข้าใจในโลก คำว่าสมบูรณ์ สมบูรณ์ยังไง สมบูรณ์ทั้งความคิดจิตใจและการกระทำ คุณมอง คุณผ่านมาจากบัวที่อยู่ในตมผ่านมาบัวสีเหลา จนคุณมาเป็นบัวที่พ้นน้ำ มันแสดงถึงได้ว่า คุณอ่ะเข้าใจ พอคุณเข้าใจในชีวิตแล้วอ่ะ คุณจะมองทุกอย่าง มันไม่มีอะไรมาทำให้คุณทุกข์ใจหรือไม่สบายใจได้ เพราะคุณรู้จักวาง รู้จัก ปล่อย คุณไม่ จัดใคร คุณไม่ตัดสินใคร เพราะฉะนั้นชีวิตคุณก็จะ balance อยู่ตรงกลาง แล้วด้วยความที่ผ่านมา ผ่านมาด้วยบุญด้วยกุศลที่คุณทำอ่ะ มันจะทำให้คุณมีจิตใจที่พัฒนาขึ้น up ขึ้น เลเวลขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วชีวิตคุณอ่ะ ต่อไปข้างหน้าเนี้ย มันจะสมบูรณ์ มันจะผลิบาน เห็น เห็นไหมคะ หัวใจที่ผลิบาน ความรัก ที่เคยในอดีตอาจจะเจอคนที่ไม่ดี นอกใจ ทำให้ผิดหวัง หรือมีความสัมพันธ์ใดๆที่มันไม่ดี ต่อไปจากเนี้ย ด้วยแรงบุญแรงกุศลน่ะ จะทำให้คุณได้เจอรักแท้ เจอรักที่มาจากใจจริงๆ เจอรักที่เขาให้และรับเท่ากันกับคุณ นอกจากความรักความสัมพันธ์แล้วสติปัญญาของคุณ ทางด้านการงานพละอำนาจของคุณ ตัวตนของคุณนะเปลี่ยน คุณลองไปสังเกตตัวเอง ว่าคุณนะเปลี่ยนไปยังไง ความคิด หน้าตาผิวพรรณ คุณจะรู้สึกได้ว่า ว่าคุณจะมีความสุขออกมาจากข้างใน จนผู้คนรอบข้างอ่ะเขาสัมผัสได้ แต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์มากที่ทุกคนน่าจะปรารถนากันก็คือ ในเรื่องของทรัพย์สมบัติ หลายๆท่านอาจจะมีในเรื่องของเงิน หรือมีใครตอนนี้อยากมีบ้านไหมคะ อาจจะได้ที่ดินมรดกตกทอดขึ้นมา หรือมีทาง มีทางที่จะเพิ่มพูนที่จะทำให้คุณน่ะมีรายได้เพิ่มขึ้น มีเงินเข้ามาในชีวิตเพิ่มขึ้น คือต่อไปจากเนี้ยคุณจะไม่ได้เจอคำว่าลำบากแล้ว เพราะคุณผ่านจุดนั้นมาหมด คุณเข้าใจมาหมดแล้ว ต่อไปอ่ะชีวิตคุณน่ะ ขอให้ยึดมั่นอยู่ในคุณความดี ทำสิ่งเหล่านี้ต่อไปเรื่อยๆ อย่าได้ว่างเว้นในการปฏิบัติ ทำสมาธิอยู่กับตัวเอง สื่อสารกับ Higher Self กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ของตัวเอง ให้มากขึ้น เพราะว่าตัวคุณน่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะไม่อยู่ แล้วก็ ปกป้องคุ้มครองคนที่ทำไม่ดีหรอกนะคะ แต่ทั้งพระราหูและพระโพธิสัตว์กวนอิมอ่ะ ท่านออกมาปกป้องคุณดุจดั่งลูกรักของจักรวาลเลยอ่ะ มันทำให้คุณเติบโตผลบุญ ด้วยด้วยผลบุญของคุณแรงบุญของคุณน่ะท่านสัมผัสท่านรู้ได้ และท่านก็จะส่ง vibration นั้นมาให้คุณน่ะ คุณจะกลายเป็นคนที่มีอำนาจออกมาจากข้างใน มีความสมบูรณ์ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นความรัก การเงิน การงาน ทุกอย่างมันจะสมบูรณ์หมดเลย ไม่ว่าสิ่งใดที่คุณปรารถนา ขอให้เป็นในทางที่ดีที่ถูกที่ชอบที่ควร วันนี้ถึงวันเวลาที่คุณจะได้สิ่งนั้นแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูครูบาอาจารย์ท่านออกมาบอกแล้วว่าด้วยบุญกุศลของคุณ คุณจะได้ในสิ่งเหล่านี้นะคะ ขอให้คุณรับพลังงานนี้ไว้ เป็นพลังงานที่ดี เป็นพลังงานที่ผู้อ่าน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ส่งมอบให้คุณและบอกคุณเป็นไกด์ไลน์ แต่ขอนะคะ ขอให้คุณยึดมั่นแล้วก็ปฏิบัติและเป็นคนดีแบบนี้ไปตลอด เพราะว่าความดีจะเป็นเกราะแก้วที่ปกป้องคุ้มครองผู้ประพฤติดีนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข ก่อนจากกันก็เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับผู้อ่าน แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่ไพ่ เดี๋ยวเราจะมาทำกันใหม่ แล้วก็มาเจอกันในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีค่ะ